ช่วงนี้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Clara Plus ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับกับกลิ่นต้อง Clara Plus
แบบว่ามาพร้อมกลิ่น
โอ
ก้ลิ่นที่
ไม่พึงประสงค์อย่างแรง
ต้องล้างตลอดเพราะว่ามันนี่พูดจริงๆนะคะพูดให้เห็นภาพเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบฉันไม่สามารถจะขยับตัวได้
อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Lady Ping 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 โอ้โห
Lady
สารพันความสวย สารพันความงาม และสารพันปัญหาร้อยแปดของผู้หญิง Lady Ping ช่วยคุณได้นะคะ
ครับผมคุณป้องครับ
ค่ะ
นี่คือคุณป้องนี่คือเป็นพิธีกรหลักของบริษัท Star Sunshine เลยนะครับ ทุกสิ่งอย่างเนี่ยคุณป้องเนี่ยจะเป็นเป็นคน เขาเรียกว่ามี voice ด้วยนะ
อะไร
voice เสียงอะไรต่างๆ เข้าเสียงอะไรต่างๆ ผมเคยฟังนะฮะ
<laughs> ทำไม
ทำงานหนักอย่างนี้
<laughs>
ผมผมดูนะคุณป้องทำงานหนักมากเกือบทุกทุกวันเลยทำไมยังดูสวยยังดูหน้าใสเป๊ะอยู่เป็นเพราะอะไรฮะมีมีเคล็ดลับไหมฮะ
ค่ะ อืม เอามีเคล็ดลับสิคะเพราะว่าทานผลิตภัณฑ์ทุกตัวของบริษัทสตาร์ซันชาย
อ่านยังไงฮะ ทุกตัวเลย
ทุกตัว
ต้องเน้นเลยใช่ไหม
ยกเว้นปุ๋ยค่ะ <laughs> ทานปุ๋ยแบบนี้คงไม่ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้นะทานทุกตัวทานทุกตัว
<laughs> แม่กำลังจะพูดอยู่แล้วเชียว อ่าแต่ที่สำคัญคือเน้นหนักไปทาง Clara Plus
ถูกต้องแล้วก็ตอนนี้น้องใหม่เนี่ยคอลลาเจนมาแรงมาก
ใช่ไหมครับ อ่า
ที่ผิวสวยผิวใสผิวขาวเด้งแบบนี้คอลลาเจนเลย มาแรงจริงๆ แล้วก็ที่ร่างกายไม่อ่อนเพลียด้วยพอเรดมอส
โอ้โหนี่เป็นฉากๆเลย
อ๋อครบเยอะ <laughs> แต่วันนี้เนี่ย
วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่อง Clara Plus
มีแขกรับเชิญ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ดีกว่า
มีดีกรีนะ ทำไมอะทำไมถึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์เพราะอะไรคะ
<laughs> อยากจะรู้ใช่ไหม
อยากรู้
ถามเขาดีกว่า
เธอผู้นี้มีดีกรีนะคะเพราะเธอได้รับตำแหน่ง
อ่า
Miss Maxim ด้วย
มิสแม็กซิม
Yes ปีไหนเดี๋ยวไปคุยกับเธอ
จริง โอเค
อ่ะ ต้อนรับเลยดีกว่านะคะ สาวแพตตี้ค่ะ พรพันธ์ ภูมิรินทร์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค
สวัสดีค่ะชื่อเล่น่
ะ
ะ
ชื่อ
น้องแพตตี้ค่ะ
น้องแพตตี้นะ
นี่
แพตตี้อย่างนี้อ่
ครับ
เขาเป็นมีดีกรี
า ดีกรีนี่มันตั้งแต่ สองพันแปด แล้วนะคะไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อสองพันแปด สองพันแปด
สองพันแปด
เป็นมิสแม็กซิม
มิสแม็กซิมแต่ว่าไม่ใช่เป็นมิสหรอกก็คือหนึ่งหนึ่งในห้าของมิสแม็กซิ
สองพันแปดหนู
อ่
มในปีนั้น
นี่สองพันแปดนี่หนูเครื่องเบนซินหรือว่าดีเซลฮะ
า ไม่ใช่พศคศคศ
<laughs> ไม่ใช่โอ้โห
คศ
มามุกตั้งแต่แรกเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
เจอมุกไปแล้วแบบว่า แล้วแล้วจะบอกว่าคือไม่ไม่เคยคิดว่ามานั่งข้างๆพี่ไทยแล้วพี่ไทยจะเด็กขนาดนี้เลย
โอ้ ค่ะ ว้า
เอาจริงหรือเปล่าโอ้โห
ดูเด็กมาก
ย
ดูเป็นแบบสเปคมากเลยอ่ะ <laughs> จะดีเหรอ
อุยา เออเดี๋ยว
เออเดี๋ยวได้ถามหนูก่อน
ค่ะ
มีปัญหาอะไรดูแล้วหนูก็ดู perfect ทุกอย่างมีปัญหาอะไรถึงมา
ใช่
คือ
รับประทาน Clara Plus
จะบอกว่าที่ตอนนี้ต้องบอกว่าถือว่า perfect ในระดับของในความความความพอใจของเราอะ
ค่ะ
ค่ะ
perfect มาก เพราะว่าถ้าหลาย ๆ คนที่เคยเจอเราก่อนหน้านี้ประมาณ สอง ปี สาม ปี
อืมอืม
จะรู้ว่าแบบแย่มาก
อุ๊ย ขนาดนั้น
โทรมมาก คือเรื่องเรื่องของเรื่องคือ ตอนนี้มีน้องแล้วมีลูกแล้วนะคะ มีบุตรแล้วหลายคนก็ไม่เชื่อ
อย่ามาโกหก
อ่าไม่โกหกค่ะ
จริงเขามีแล้ว เขามีแล้วจริงๆวัน
เอาจริงเหรอ
<laughs> มีแล้วจริง
นี้ก็มาอยู่ข้างล่าง <laughs> นอน
วันนี้ก็มาอยู่ข้างล่าง ตอนแรกจะเอามาวิ่งเล่น
นอนหลับอยู่ข้างล่าง
ตัวใหญ่ๆสูงๆขนาดเนี้ยเหรอ
นอนหลับ ไม่ไม่ใหญ่ขนาดนั้นค่ะ ตอนนี้สามขวบกว่าจะ
<laughs>
มาสาม
สี่ขวบ
อ๋อเห
ขวบ
แล้ว ใช่ก็แบบว่าคือช่วงที่มีน้องเนี่ย
รอ
ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะทำเกี่ยวกับกิจกรรม activity เยอะ
อ่าอ่าอ่า
มีการเต้นเรียนบัลลงบัลเล่ต์มั่งเวลาที่เราท้องเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาเรื่องกระดูกเชิงกรานทีนี้ก็เลยไม่ได้คลอดน้องเอง
อ่าอ่า ครับ
ต้องมี
ค่ะ
อืม
การผ่าคลอด แล้ว
ค่ะ
อ่า
ผู้หญิงเนี่ยรู้กันเลยเพราะถ้าผ่าท้องคลอดมันจะต้องมีปัญหาตามมาแน่น
เออใช่
หนึ่งคืออยู่ไฟไม่ได้เนี่ยเป็นอันดับแรกๆเลยแต่ว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่เราจะอยู่ไฟไม่จำเป็นอย่างงู้นอย่าง
อ่าฮะ
อา
นี้ ซึ่งจริงๆมันจำเป็นมากนะพี่ไทย
คือผมจะอยากอยากจะบอกว่า
มดลูกไม่เข้าอู่ไงอืม
เอ่อผู้หญิงที่ที่ผ่าคลอดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
น้ำคร่ำอะไรต่างๆเนี่ย
ออกไม่หมด
อ่ามันออกไปหมดมันจะขังอยู่ใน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 มดลูกของเรา
เออ
ใช่ค่ะ
คือคุณต้องอยู่ไฟคุณต้องเขาเรียกว่าอบสมุนไพร
ใช่ ถูก
ใช่
ต่างๆระดมมามันระดมมาแบบว่าทุกชนิด
ค่ะ ใช่ แล้วตอนนั้นก็คือด้วยความว่าเราไม่ได้อยู่ไฟเพราะว่าแผลด้วย
ค่ะ
เพราะว่าแผลผ่าของเรามันหายช้ากว่าคนอื่นเป็น
อื มอืมอืม
เออ
คีลอยด์อะไรอย่างเงี้ย คือยิ่งใหญ่เรื่องเยอะมาก แล้วก็แบบว่าด้วยความที่ไม่ค่อยชอบกินอะไรที่มันเป็นสมุนไพรน้ำเหม็นเหม็น
เออ
อืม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 
หมักเหล้า
เอ
เกลียดอะกินไม่ได
อๆๆ มัน้กินยากเนาะเออ
แล้วก็เคยไปกินแบบว่ายี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นแบบเม็ดเม็ดคือพยายามจะหาที่เป็นเม็ดกินนะคะ
เออ อา
มันเป็นฮอร์โมนแล้วมันอ้วนมากกินแล้วอ้วนอะ
คือกินคือกินแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
แล้วปรากฏว่าผลที่ได้มาคือมันอ้วน
อ้วนมากอ้วนแบบเหมือนคือเพื่อนทักอะค่ะ
เออ
ไปกินยา
ว่าแบบแกแกท้องอีกคนนึงเหรออย่าง
วาย
ไปกินผลิตภัณฑ์เจริญอาหารหรือเปล่า
นี้ ใช่มันอ้วนคือมันเป็นฮอร์โมนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมอาหารดูแลผู้หญิงเนี่ย
อ่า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 
คือต้องดูดีๆบางบางทีมันมีฮอร์โมนเยอะจนเกินไปแล้วทำให้เราแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันอ้วนจนเราไม่รู้จะยังไง
เออใช่ ใช่ๆ
นอกจากนอกจากเรื่องเอ่อร่างกายทรุดโทรมนะครับ
ใช่
ค่ะ
แล้วยังมีเรื่องอะไรอีกไหมเกี่ยวกับภายในของเรา
ภายในนี่คือปัญหาเยอะมากเพราะว่ามันอย่างที่พี่ไทยบอกคือมันมีอะไรข้างในเราไม่รู้บางทีเดือนหนึ่งเนี่ยมีตกขาวประมาณแบบสองสามครั้งอะไรเงี้ย
อืม
อืม
บางทีตกเขียวด้วยนะไม่ขาว
เออเออ
ตกเขียวแล้วคันแบบว่ามาพร้อมกลิ่น
มาพร้อมกลิ่นไหม? เออ
กลิ่นที่
ไม่พึงประสงค์อย่างแรง
ต้องล้างตลอดเพราะว่ามันคือนี่พูดจริงๆนะคะพูดให้เห็นภาพเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบฉันไม่สามารถจะขยับตัวได้ถ้าขยับตัวแล้วกลิ่นจะออกเลย
อ้อ เออ
เดินผ่านใครคืออายไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
โอ้โห อือฮึ
เออ
กลิ่นไม่พอเวลามันคันน่ะ
เออ
แล้วเวลาอยู่ในที่สาธารณะอ่ะอยากจะแบบว่าหันหลังแล้วสแครชอะทำไม่ได้อ่ะ
อ๋อ <laughs> คัน
อยากคันน่ะ
สแครชแผ่นเลยนะ
คือนุ่งกระโปรงสั้นอย่างเงี้ยไม่ค่อยกล้าเพราะกลัวกลิ่นกลัว
เออเออ เออ
อืม
กลิ่นด้วยแล้วก็คันอะไรอย่างเงี้ยกางเกงขาสั้นก็นุ่งไม่ได้เพราะว่าคือ
เออ ค่ะ
เคยไปขึ้นขายางแล้วคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยต้องไปดูแลนะว่ามันเกี่ยวกับฮอร์โมน
อ่า
เออ
ไปต้องไปกินแบบพวกแบบว่าจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสอะไรอย่างเงี้ยกินเข้าไปเยอะๆหรือ
อ่า กินพวกจุลินทรีย์ดีๆเข้าไป
ให้มันไปกัด่
ใช
ให้มันไปกัดกันเองกับกับ
อ่าให้มันไปทำจุลินทำลายจุลินทรีย์ที่มันไม่ด
อ่าใช
ใช่
ี
่
แล้วไม่พอคือท้องมันบวมตลอดเวลาเพราะ
เออหน้าท้องบาน หน้าท้องบวม
ใช่ค่ะเพราะว่ามดลูกมันไม่เข้าอู่มันไม่ยกกระชับไง
อ่า
มันห้อยท้องก็ห้อยคือจะออกกำลังกายแค่ไหนมันไม่สามารถจะ
เออ
firm มันไม่เกี่ยวกับเรื่องตรงนั้น
เออเพราะมันมาจากมดลูกไง มันไม่ใช่ไข
ถูก
อ่าฮะอ่าฮะ
มันไงเออ
ใช่แล้วผิวแย่มากอ่ะ
ค่ะเหี่ยว
ใช่
อืม
แข้งกร้าน
เป็นกระเป็นแบบย่นอย่างเงี้ยคือแบบอุ๊ยอะไรอ่ะ
โหแสดงว่าโทรมสุดๆนะ
ก็ที่ ก็ที่หมอโน้ตบอกไงว่าช่วงที่ว่าเวลาท้องเนี่ย
สุดๆค่ะสุด
โทรมสุด
ไอฮอร์โมนมันตกถึงขั้นต่ำถึงเกณฑ์ต่ำเลยไงแต่ว่าตอนที่ท้องอยู่เนี่ยโอ้โหฮอร์โมนพุ่งสูงผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยมีน้ำมีนวลแต่พอคลอดเมื่อไหร่ปุ๊บไอสองสัปดาห์ตอนหลังคลอดเนี่ยโอ้
ต่ำมาก สวยเป่งมากตอนนั้นนะคะ
ๆหวบเลย
โห ถึงจุดต่ำที่สุดของชีวิตเลย
แล้วทีนี้แล้วทีนี้เนี่ย
และรู้ค่ะ
หลังจากนั้น ใครแนะนำให้รู้จักกับคาราพลัส
คือจะบอกว่าไปทำรายการมาทำรายการช่องหนึ่งเป็นพิธีกรอยู่แล้วใช่ไหมคะก็แพตตี้ก็ได้ไปเจอกับคุณแม่ท่านหนึ่งคุณแม่สาววรรณสา
อ่า
อ่าคุณสา
ทองวิเศษของเราเนี่ยเป็นดาราสาว
อ๋อน้องสาน้องส
คุณสาววรรณสาทอง
แล้วเห็น
า
วิเศษ
หุ่นพี่สาไหม
โอ้นาง
หู
เขาเขา
ลูกลูก
ผิวแบบ
เขาก็มีลูกแล้วนะใช
ลูกแล้วมีลูกแล้วลูกหนึ่ง
่
ใช่ผิวดีมากก็เลยถามว่าคุณแม่คุณลูกอยากผิวดีอยากแบบอะไรอย่างเงี้ยคุยกันแล้วเขาบอกว่านี่ต้องเริ่มจากตัวนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเรามีปัญหาจากฮอร์โมน
คน ค่ะ เออ ค่ะ
ต้องเริ่มจากตัวนี้ก็แนะนำ Clara Plus ซึ่งบอกว่าเฮ้ย Clara Plus คือหนูแบบคือตอนแรกบอกเลยนะพูดเลยว่าหนูไม่ชอบกินอะไรพวกเนี้ย
อืมอืมอืม
เออ
เพราะหนูเคยกินแล้วหนูอ้วนหนูไม่อยากกิน
อ้วน อืม
เออ
เขาเอามาให้ดูแล้วเขาบอกว่าเนี่ยคุณลูกสองเม็ดก่อนนอนคุณลูกกินทุกวันทุกวันทุกวันคุณลูกเชื่อคุณแม่ไม่อ้วนเขาพูดแบบนี้เราก็แบบ
เออ ค่ะ
ก็ยังไม่กิน
อืม
เออ
ก็ยังไม่กินแต่พอเออสักพักหนึ่งอะเริ่มรู้สึกว่าคุณแม่พูดบ่อยๆ
เออ
ก็กินก็ได้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่ก็แกะกินคือจะบอกว่าพอไปแผงแรกเนี่ยเฮ้ยมันรู้สึกแบบ
<laughs> อ่า
กรี๊ดอะ
อะไร อะไรบ้าง
หนึ่งคือหน้าอกจากที่ปกติมิสแม็กซี่หน้าอกต้องตั้งสวยใช่ไหมคะพอมีบุตรปุ๊บมันฟิว
เออ อ่า <laughs>
แล้วแตกลาย <laughs> มันแตกลายอะแล้วมันแบบฟิวลงอย่างเงี้ย
เออเออ
กิน Clara Plus แผงแรกใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันกลับมาแล้
มันตั้งชูชัน
ว ดีใจมากแล้วไอ้รอย
รู้สึก
อืม
อ่ะจะเปิดด้วยรู้สึกได้เลยค่ะว่ารอยลายๆที่มันเป็นเส้นๆหน้าอก
รู้สึกได้เลยใช่ไหม
รอยแตกลาย
ลายอ่ะ มันหายแล้วมันเป็นหน้าอกขาวขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ
แมป เป็นแมป
อ่าเป็นแผนที่
เป็นแมปเป็นแมปจริงแล้วเคยแบบว่าถ้าเกิดช่วงประจำเดือนมาคัน
<laughs>
<laughs> เออ
เกาสแคตหน้าอกสุดฤทธิ์
อ๋อ
สแคตโอ
อ้ืม
สแคตบนสแคตล่างเลยเนาะ
นั่นแหละ คือเรื่องแรกที่ได้คือหน้าอกคือคัดตึงแบบดีใจมากวันนั้นยืนมองหน้าอกตัวเองฮะอย่างนี้เลยอะตกใจจริงๆ
<laughs> เออ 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 อืม
แล้วก็ไม่อ้วนคือประเด็นไม่ได้รู้สึกหิวไม่รู้สึกว่ามันบวมน้ำหรืออะไรเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็พอมาทานกล่องที่สอง
เออ
มันเริ่มรู้สึกถึงเรื่องความเปลี่ยนแปลงตอนมีประจำเดือนเพราะปกติเวลามีประจำเดือนเนี่ยหนึ่งเลย ท้องจะบวมมากผิดปกติ
โอ้ใช่
สองปวดหลังมาก
เออ
และสามเพราะปวดหลังจากการบล็อกหลังด้วยนะ
อ่า
แล้วสามเนี่ยคือปวดหัวแบบปวดแบบชนิดที่ว่าเหมือนเป็นไมเกรนแรงๆอะค่ะ
โอ้
หายหมดเลยอาการเหล่านั้น
โอ
แล้วอย่างที่บอกว่าตกขาวตกเขียวมี
หาย้แบบ จบเลยอะ
มีกลิ่น
กลิ่นพวกนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
หายคัน
คือหายไปเลยคือหายแบบงงมากว่ามันหายไปได้ยังไงซึ่งจากที่คนที่เคยคันมีตกขาวทำไมมันหายไปแต่ว่าต้องบอกว่าแผงแรกเนี่ย
เออ
ความเปลี่ยนแปลงบนเนี้ยมันดีแต่ข้างล่างมันเหมือนมันขับอะ
เพราะว่า
อ่า
คือตอนแรกมันออกมา
เพราะว่าตอนที่มีท้องเนี่ยไม่ได้อยู่ไฟมันจะมี
ใช่ใช่ อ่า
ใช่
พวกน้ำคาวปลา มีของเสียตกเหลืออยู่นะ
มันก็ทำให้เกิดมี
อืม
มีอาการเนี่ยที่บอกว่า
อาการ อืม
คันมีกลิ่นอะไรต่างๆด้วยไง
ใช่
ใช
นี่เขารับ
ใช่
่
ประทานไปแผงแรกแผงที่สองน้องบอกว่าขับออกมา
ไหมล่ะ ขับเลย ขับ
ขับค่ะขับออก
ออกมาเยอะ
ขับของ
มาแบบ
มาก
เสียออกมาเลย
เยอะมากเยอะจนตกใจเยอะแบบว่า
อือหือ
เออ
เป็นคือเป็นชิ้นๆเป็นก้อนๆขาวๆชิ้นๆเลยนะ
อือหือ
เออ
จริงๆนี่เรื่องจริงเหมือนทาแป้งเด็กแล้วโดนน้ำเป็นชิ้นอย่างนั้นนะอันนี้พูดให้เห็นภาพเลยคือผู้หญิงหลายคนอะเป็นแต่อายแล้วก็กลัว
อ่าอ่า อืม เออ ไม่กล้าพูด
ใช่แล้วบางทีไปเลือกอะไรที่ผิดๆคือจะบอกว่าถ้าไปกินในพวกน้ำน้ำอะที่มันมีเหล้าอะบางทีมันมีสเตียรอยด์เราไม่รู้ไง
เออ ค่ะ โอ้ ใช่
อืม
กินไปนานๆมันจะ
ใช่
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะ
ใช่ค่ะสะสม
สะสมนะ
สะสม
สะสม
เออเป็นสารเคมีอีก
ใช่
แต่นี้ยอมรับเลยนะว่า Clara Plus เนี่ยคือแบบสุดยอดมากไม่เคยกินอะไรที่มันรู้สึกแบบเฮ้ยดีขนาดเนี้ย
แล้วเรื่องของเอ่อความสุขระหว่างกับคุณแฟนล่ะ
จริงๆ โอ้ความสุขไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
ความสุขเลย
เวลาความฟินเนี่ยที่มันมาเนี่ย
เออ
<laughs> มันมาเป็นสึนามิเลยนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเวลาตั้งท้องเนี่ย
ค่ะ
จะชอบมีปัญหาเรื่องสามีไปมีกิ๊กนอกบ้าน
มีดิฉันก็มีดิฉันก็มี
เห็นไหม เห็นไหมตอนนี้ข่าวดารามาแรงหลายคู่นะ ที่ดาราที่กำลังตั้งท้อง และคุณสามีก็แอบไปมีกิ๊กคนนู้นไฮโซนู้นไฮโซนี้
นั่นแหละ เอ
ที่กำลังเป็นข่าวมาอยู่ตอนเนี้ย
อ ใช่คือบอกว่าเราก็เจอปัญหานั้น
เออ
ในช่วงแรกๆปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้เจอกับ
อืมอืม
Clara Plus คือจะบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยช่องคลอดเนี่ยมันแห้ง
โอ้
คือพูดจริงๆมันแห้งเลยอะ
โอ้
จากคนที่เคยมีน้ำหล่อลื่นอะคือคือคุณผู้หญิงรู้นะคะเวลาที่เรามีอะไรกับสามีเราเนี่ย
สมาแคท
สมาแคสกันเนี่ยหรือว่าแบบว่า
เออ
featuring กันเนี่ยนะคะ
อ่ะ <laughs>
<laughs> featuring
น้ำอะปกติสาวๆเราจะมีน้ำหล่อลื่นอุ้ยแน่นไปหมดแล้วมันจะรู้สึกลื่นปืดลื่นปืดแต่นี้มันแห้งเหือด
โอ้ยเออ เออ
หายไปเหมือนใครเอาอะไรมาดูด
เออ แล้วมันก็
เราก็ต้องใช้น้ำยาหล่อลื่นทุกประเภทยี่ห้อไม่งั้นเราก็จะเจ็บ
โอ้ โอ
โอ้ใช้บ่อยอันต้รายนะพวกนี้
ถูกไหม ใช่ค่ะไม่
เออ
เป็นสารตกค้างอ่ะ
ดี ใช่แล้วก็แบบว่าคือพอรับประทาน
เออ
Clara Plus คือต้องบอกว่าน้ำหล่อลื่นมันกลับมาแล้วอารมณ์ทางเพศที่มันเคยแบบน้อยอ่ะ
ปี๊ดเลย
เออ
มันปี๊ดปี๊ดสะกิดปั๊บ
ใช่ไหม โอ้ย
<laughs> อย่างนี้จริงจริงฟินมาก
เออฟินเลย
เมื่อก่อนสะกิดปุ๊บถีบเพียง
ฟิน ไม่ไม่แต่จริงพี่ไทยผู้หญิงถ้าเกิดว่าฮอร์โมนตกอ่ะจะเพลียพี่ไทยเคยเป็น
เออ
อือฮึอือ
เคยเป็น
เออ
ฮึอือฮึมันเหมือนกับหงุดหงิดใช่มันเหมือนกับไม่อยากที่จะอะไร
ไหมคะ สะกิด
ไม่มีอารมณ์ไม่มี
เลย ใช
อ๋อ
อะไรทั้ง่สิ้น
นอนแบบเออทำอะไรก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยแต่
นะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้แบบอาจ๋า
เออจ้า
ร้อยสิบกว่าท่า <laughs> จริงจริงจริง
เป็นดีเจเลยอะ <laughs> แคสอย่างเดียว
สแกนอย่างเดียวเออ
เออจริง
นี่คือความฟินที่เขาได้นะ
ค่ะแล้วเห็นผิวพรรณไหมคะ
นี่พูดถึงผิวพรรณเดี๋ยวไปดูรูปหน่อย
เออ
เขามีรูปมาฝาก รูปก่อนที่จะรับประทาน กับรูปหลังจากที่รับประทานเสร็จแล้ว
อ่าอยากดูอยาก
อ่า
เอ
ดู
ดูก่อนรับประทานสิ
อ นี่
ว้าย
<laughs> พี่แต่พี่ไทย
ตายแล้ว
<laughs>
พี่ไทย
ไอ้ครั้งไอ้ไอ้ก่อนใช้นี่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
เขาไปทำรีโมทติดเรียบร้อยแล้ว
ไปติดรีโมท
จริงหรือเปล่า
โอ้
เฮ้ยนี่
จริงๆ
อย่ามาหลอกกันนะเนี่ย
คือหน้าโทรมอ่ะผิวพรรณแย่แล้วก็
ใช่เหรอ อันนี้คือก่อนใช้นี่คือตอนนั้นคือหลังคลอดลูกหรือว่าอะไร
ดูสิถ่ายมุมเดียวกันนะ
ก็หลังคลอดลูกแล้วค่ะมุมเดียวกันนะคะดูนะคะ
ถ่ายมุมเดียวกันแต่ก่อนใช้กับหลังใช้
ใช
ดูสิความใสความเด้งอะมันต่างกันเลยเห็นไหม
่ ใช่
เอ
แล้วจะบอกว่าตอนที่เออไม่ได้เนี่ยดูหน้าให้ดูใกล้ๆอ่ะคือหน้าแบบคือริ้วรอยมันมาค่ะคนเราเนี่ยถ้ามันมีริ้วรอยเนี่ยต้องบอกว่าแต่งหน้ายังไงมันก็
อ ดูสิดิดูสิ กระด้วย
หน้า
เห็น
หน้าเหมือน
และดูดิอันนี้ใสกิ๊กเลยสิ
ดูดิ หน้าเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ผมเคยรู้จัก
คือใครคะ
เออเขาเป็นคนตัดอ้อยแถวกาญจนบุรี
<laughs> แล้วเป็นผู้ชายด้วยประเด็นตรงนี้
<laughs> รับจ้างตัดอ้อยอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ก็ดูสิอ้า
เออไม่น่า
นี่ไง
ดูสิ
เชื่อ
เห็นไหม
ดูสิดูสิดูสิดูแม่นาง
ไม่น่าเชื่อเออ
ดูตอนนี้ใส
ไม่คือจะ
ใสมาก
มันใสแบบมันใสจริงๆใสแบบใสไม่รู้ตัวเลยนะคะ
ดีใจไหมดีใจไหมดีใจ
ดีใจค่ะดีใจมากเพราะว่าคุณสามีก็ไม่ได้มีกิ๊ก
อ่ามันตรงนั้นแหละ
อยู่กับเราตลอดเว
ใช่แล้วคุณสามีถามแล้วเธอไปทำอะไรมาทำไมมันฟิตอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ย
ฟิตอย่างงี้นะ
ถามว่าฟิตด้วย
ชอบตรงนี้ ฟิตด้วย
โอ้
คือมันคือถ้ากล่องเดียว
มันรู้สึกได้มันรู้สึกได้
ใช่ถ้ากล่องเดียวสองเม็ดก่อนนอนแค่นั้นแล้วกินทุกวันทุกวันคือมันเหมือนเป็นกินเป็นยาแบบยาที่มันต้องกินเหมือนวิตามินที่ต้องกินประจำอ่ะจะพูดว่ายาก็ไม่ถูกคือกินประจำหยิบกินหยิบกินตลอดแล้วจะบอกว่า
เออเออ อืม ค่ะ
ถ้ากินแค่เนี้ยแล้วมันสามารถทำให้เราองค์รวมทั้งหมดมันกลับมาได้อ่ะดีใจนะ
มันไปคือเขาเรียกว่าเขาไปเสริมไหมเสริมอะไรที่มันสึกหรอภายในร่างกายเนี่ยให้มันกลับคืนเข้าสู่สภาพสภาวะปกติของ
ใช่ค่ะ โอ้
เออ
ร่างกาย
ซึ่งบางคนนั่งดูอยู่บอกไม่เชื่อหรอกแต่แค่เม็ดแค่นี้มันทำงานอย่างนั้นจริงๆหรอคุณ
อ่า
เออ
ต้องลองเพราะว่าจะมาพูดกันแบบเดียวแล้วนั่งดูอย่างเดียวอ่ะมันไม่เกิดประโยชน์ถูกต้องเปิด
ต้องเปิดใจ
ถูก
ใจเราต้องลองจริง
ต้องเปิดใจเพราะว่ากล่องหนึ่งเนี่ยไม่แพงเลยสามารถที่จะหยิบแล้วก็เอื้อมถึง
ถูกต้อง
ๆถูกค่ะ
หกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ถูกมาก
หนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทหลายคนเนี่ยนะคะตอนนี้ตามท้องตลาดมีเยอะมากคุณแพตตี้
เออ โอ้โหเป็นพันก็มี
เคยซื้อตอนที่ซื้อกินรู้ไหมว่าพันกว่าบาท
เออเออ
อ่า
ซึ่งแบบก็ยอมซื้อแต่ว่าไม่ได้ดีนะแล้วก็เสียด้วยมีผลเสียด้วย
อ้วนด้วย
เออ
อ้วนด้วย
กินแล้วอ้วน
เออ อ่ะ
แย่
อยากให้คุณแพทเนี่ยฝากอะไรหนึ่งถึงสำหรับหลายคนที่คือตอนนี้อาหารเสริมเกี่ยวกับมดลูกอาหารเสริมเกี่ยวกับผู้หญิงเกี่ยวกับที่ของผู้หญิงอะนะตัวของผู้หญิงเนี่ยมีประมาณร้อยแปดพันเก้าคือมีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่หลายคนบอกเอ๊ะแล้วฉันจะเลือกยี่ห้อไหนดี
มันก็เหมือนเหมือนกันหมดหรือเปล่าอืม
เหมือนกันหมดเออและแถมมันเนี่ยราคาถูกด้วยอ่ะเอ้ยจะกินแล้
อืม
มันจะได้ผลจริงหรือเปล่
วจะดีจริงหรือเปล่า
ใช่เอาอย่างนี้ดี
า
อ่ะบอกหน่อยค่ะ
กว่า บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ดีกว่าว่าแพตตี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าในเคเบิลทั้งหมดเนี่ยนะคะเพราะแพทเป็นคนที่จัดรายการเยอะแล้วก็ท้อให้กับสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะต้องเลือกนิดนึงดูว่าแพทไม่เคยไปท้องให้กับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของภายในยี่ห้อไหนเลยแต่ถ้าคุณผู้ชมดูวันนี้นะคะบอกเลยว่า Clara Plus เนี่ยจะช่วยกับคุณผู้ชมเนี่ยกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นคุณแม่หลังคลอดหรือคุณแม่วัยทองซึ่งแม่แพตตี้เองเนี่ยวัยทองนะคะเคยมีปัญหาเรื่องฝ้าตอนนี้กิน Clara Plus เนี่ยกลับมาแบบ ฝ้าค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆแล้ว แล้วบอกเลยว่าราคา
อืม
หกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันถูกมากเลยมันจะได้ผลเหรอบางครั้งของถูกมันก็ดีนะคะแล้วดีกว่าของแพงบางตัวซึ่งของแพงบางตัวเนี่ยอาจจะมีอะไรที่เราไม่ดูซึ่งเป็นผลเสียให้กับเราก็ได้นะคะต้องบอกแบบนี้เลยถ้าอยากสวยจริงๆต้อง
อืม
Clara Plus เท่านั้นค่ะ
ดีมากครับ
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะหนึ่งกล่องหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะถ้าคุณซื้อสี่กล่องในราคา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทตอนนี้
เพิ่ม
เราแถมทันทีให้คุณฟรีอีกหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง
อ้าว
เท่ากับว่า
ในราคา
สองพันเจ็ดร้อยหกสิบบาท
ทำไมตอนเราซื้อไม่แถมล่ะคุณป้อง
อ้าว
เนี่ย
อ้าว
ก่อนนี้เราพิเศษใน
โกรธโกรธ
ทำไมไม่
รายการสิ
ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายล่ะคร
ถู
นี่ไง
ับ
ก
นี่ไง
เพราะว่าตอนนี้นะคะราคาโปรโมชั่นพิเศษนะห้ากล่องหนึ่งโปรแกรมเอาไว้ว่าหนึ่งโปรแกรมคุณต้องรู้เรื่องหนึ่งโปรแกรมรู้เรื่องเลยห้ากล่องกับ Clara Plus แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกับ
อืม
ขา
ภรรยาพี่
เนี่ย
เอาแล้วเหรอคะเหรอคะ
ซื้อสี่แถมหนึ่งเป็นห้าแล้วมีแถมอีก
ค่ะ
เฮ้ยพี่แถมอีก
โอ้ยแรงอ่ะไม่แถมด้วยอ่ะเอาเป็นว่าคือคือจะบอกเลยว่าถ้าในโปรแกรมอย่างที่คุณป้องบอกเนี่ย
บา ท ค่ะ
ถ้าใครไม่เห็นผลเนี่ยคือกล้าให้มายืนว่าแพตตี้หรือเอากล่องคาราพลัสมาเคลี้ยงได้เลยเพราะว่าแค่แพตตี้สองกล่องเนี่ยแพตตี้ก็เห็นผลแล้วค่ะ
เอากล่องมาเคลี้ยงเลยได้ไหม <laughs> ค่ะ
อืม
ถ้าคุณอยากจะกลับมาดึงๆแบบนี้ได้ก็ต้องคาราพลัส
เออ
อะไรดึงๆครับ
เท่านั้นจริงๆดึงๆถ้าปกติมันไม่ดึงนะคะมันตึงแล้วมันฟาดปากเลยนะคะมันแบบไม่ได้
<laughs> เขา ใช่ เออ ไม่ได้ไม่
มันเขาเรียก
จริงๆใช่
ได้
เหวี่ยง
เวียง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 
เออ อยากจะลองไหมล่ะเออ
<laughs>
อย่างนี้เลยใช่ไหมอ้าวนี่แหละค่ะคือสิ่งดีๆนะคะที่เขามาฝากกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงนะคะที่คุณมีปัญหารู้สึกว่าคุณสามีเนี่ยแอบไปมีกิ๊กมีบ้านเล็กบ้านน้อยรวมไปถึงนะคะคุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเป็นคุณแม่หลังคลอดที่ว่าไม่ได้อยู่ไฟหรืออยู่ไฟแล้วร่างกายมันไม่กลับมาสมบูรณ์สมบูรณ์แบบเหมือนกับเดิมต้องคาราพัทเท่านั้นตอบโจทย์ทุกเรื่องของผู้หญิงจริงรวมไปถึงเรื่องของผิวพรรณอารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์ก็แจ่มใสมากๆเลย
ใช่
ใช่คือเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณแม่ตอนเป็นวัยทองใหม่ๆอ่ะก็จะมีอารมณ์หงุดหงิด
เออ ค่ะ โอ้
กระวนกระวายบางทีแบบว่าอารมณ์ดีอยู่ห้านาทีอ้าวอารมณ์เสียอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่แบบเป็น
เออ
ฮอร์โมนนะฮอร์โมนฮอร์โมน
วัยทองฮอร์โมนใช่ ฮอร์โมนสามารถทำลายได้คือบางคนเนี่ยฮอร์โมนสามารถทำร้ายถึงขั้นเสียสติก็มีเคยรู้ใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ใช่
ครับ
เขาเรียกว่าเลือดทำอ่ะเวลาคนสมัยก่อนเขาเรียกกันอ่ะ
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าคุณรับประทาน Clara Plus ตัวนี้นะมันจะเข้าไปช่วยจริงๆเรื่องของฮอร์โมนอันนี้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ค่ะ
ว่าเรื่องของฮอร์โมนแต่ไม่ได้ไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนมันทำให้คุณตัวบวมหรือทำให้คุณแบบว่าอยากอาหารมากขึ้นไม่มีไม่อ้วนแน่นอน
ค่ะ
นะคะ
อืม
นี่การันตี
หลายคนกลัวอ้วนไง
กลัวสิกลัวบางคนกินฮอร์โมนเข้าไปแล้วกลัวอ้วน
ใช่ และสาวๆบางคนที่ดูอยู่บอกว่าหนูเป็นวัยรุ่นน่ะ
เออ
นี่ถ้าหนูเป็นวัยรุ่นยิ่งดีนะเพราะว่าถ้ายิ่งเสริมสร้างไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยถามว่าจะไปกินแต่ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวขาวผิวขาวอย่างเดียวเนี่ยไม่ดีนะคะ
เออไม่ได้ไม่ได้
คือถ้าดูแลจากภายในเนี่ยมันขาวไปตลอดชีวิตเลยบอกเลยขาว
เออ ถูกต้อง
คืออยากจะคืออยากจะบอกอย่างเงี้ยนะพวกวัยรุ่นอ่าที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ
ใส ค่ะ
คือรับประทาน Clara Plus เนี่ยถามว่าทานได้ไหมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ตั้งแต่คุณมีประจำเดือนคุณก็
ค่ะ
สิบสี่สิบห้า
คุณก็สามารถรับประทานได้เลยนะครับอยากจะบอกว่าสิวหรือฝ้าต่างๆที่วัยรุ่นชอบเป็นสิวหน้ามันๆอะไรต่างๆเนี่ยรับประทาน Clara Plus เนี่ยมันไปช่วยปรับ
อืม
ปรับฮอร์โมนปรับสภาพหน้าที่มันมันที่เกิดสิวไว้เยอะแยะเนี่ย
ดี
ไม่ให้มีสิวไม่ให้เป็นสิว
ใช่เพราะบางคนชอบไปแก้ปลายเหตุเนาะ
โอ้ใช่
แบบผิวเอออะไรอย่างเงี้ย
ไปหายาซื้อยาแต้มสิวไปซื้อครีมบำรุงแพงๆใช่
ถูกเด็กๆไม่เข้าใจไงนะคะแล้วแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งคือว่าสำหรับใครที่คิดว่ามันไม่ไม่ปลอดภัยหรือคิดว่าจะอันตรายเนี่ยนะคะถ้าอันตรายเราก็จะไม่มานั่งพูดกันนะ
อืม ค่ะ ถูกต้องเพราะว่าผลิตภัณฑ์ Clara Plus เองนะคะมีทั้งอย.ฮาลาลเพราะฉะนั้นเนี่ยมุสลิมก็สามารถทานได้ด้วยที่สำคัญก็มีสคบคือมีครบทุกอย่างแล้วถูกต้องตามหลักของเขาทุกอย่างเลยก็ทานได้ทุกเพศทุกเอ่อเขาเรียกว่าทุกวัยนะคะผู้หญิงก็ทานนะคะไปได้แล้วผู้ชายเนี่ยพี่
ถูกไหม อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
นางเนิงชะนีทานได้หมดครับ
ไฮก็ทาน ทานได้หมดค่ะ <laughs> เก้งกวางชะนีคือทานได้หมดนะเออเพราะทานแล้วเนี่ยไปช่วยเรื่องของสุขภาพภายในแล้วมันจะส่งผลออกมาภายนอกให้มันยิ่งสวยเปล่งปลั่งยิ่งขึ้นด้วย
อ่า สวยจากภายในจะ
สู่
ถูกค่ะ
ดูดีมากกว่าสวยจากภายนอก
ภายนอก
ใช่ค่ะบางที
ถูก
อือฮึ
แบบโปะกันเยอะไงภายนอก
ใช่ใช่
ครับผม
เนาะมันก็ไม่ดี
เขาถึงบอกเลยว่าผิวสวยหน้าใสภายในกระชับดักกิน
ดับกลิ่น
ต้องคาราพัสการันตีตอนนี้เราเคลมตอนนี้อยู่ที่เป็นยอดขายอันดับหนึ่ง
คาร่าพลัส อันดับหนึ่งนะครับ
จริง
ต้องยกให้เขาจริงๆนะถึงคาราพัสเพราะไม่ณวินาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาแล้วกับคาราพัสอ่ะวันนี้นะคะต้องเต็มอิ่มมากๆขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะขอบคุณแพตตี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แพตตี้ขอบคุณค่ะ
อ้าวเราสามคนลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับขอบคุณนะค
สวัสดีค่
ะ
รับที่ติดตามชมรายการครับ
ะ แต่จริงๆนะ
เออนี่ตุ่มสามีเธอเป็นยังไงบ้างหรอเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
ฉันไม่อยากจะพูดเธอ สามีฉันเนี่ยนะจ๊ะ เขาเป็นคนออดอ้อน ชอบเอาใจฉันเป็นที่สุดเลยล่ะ
ตายละเหมือนสามีฉันเลยอ่ะชอบแอบทำเซอร์ไพรส์ฉันทุกทีเลยอ่ะ แล้วสามีเธอล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
นั่นไง
อือหือ
ก็น้องเขาดูแลตัวเองดี ก็คงไม่ต้องมีคำบรรยาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาราพัสอ่ะ ลองเลยละกัน
สตาร์ซันชายประกาศเตือนคาราพัสของแท้ต้องจัดจำหน่ายโดยบริษัทสตาร์ซันชายจำกัดเท่านั้น คาราพัสของแท้กล่องต้องมีสีสันสดใสไม่หมองคล้ำและต้องมีโลโก้ลายน้ำบริษัทสตาร์ซันชายรอบกล่อง คาราพัสของแท้ต้องมีหนึ่งแผงบรรจุ ยี่สิบ แคปซูลเท่านั้น และจะต้องมีโลโก้บริษัทสตาร์ซันชายจำกัดตัวอักษรสีน้ำเงินที่แคปซูล สำหรับพัฒนาการกล่องแบบใหม่ของ Clara Plus นั้น จะต้องมีสัญลักษณ์เด่นกันปลอมเป็นจุดสังเกต และมีข้อความว่า ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Star Sunshine จะต้องมีตัวการ์ตูนผู้หญิง และเป็นภาพสามมิติ ถือว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากผู้ใดพบเห็น Clara Plus ลักษณะแตกต่างจากนี้ แสดงว่าเป็นของปลอม แจ้งมาได้ที่บริษัท Star Sunshine จำกัด โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หก ห้า หนึ่ง ห้า ด่วน ระวังหากรับประทานของปลอมเข้าไป อาจทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ Clara Plus ของแท้ต้องซื้อจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศของ Star Sunshine จำกัดเท่านั้น
ปัญหาริ้วรอย กระ ฝ้า จุดด่างดำ ผิวพรรณหมองคล้ำ เหี่ยวย่น ขาดความชุ่มชื่น ป้องกันได้ด้วยซันคอรัสกา ซันคอรัสกาสามารถดูดซึมได้ถึงชั้นหนังแท้ ทำให้ผิวหนังแข็งแรง ช่วยในการซ่อมแซมผิวหนัง เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวหนัง ต้านอนุมูลอิสระ ลดรอยหมองคล้ำ กระ ฝ้า จุดด่างดำ ซันคอรัสกาประกอบไปด้วย สารสกัดคอลลาเจนที่ผลิตจากปลาทะเล สายพันธุ์อลาสก้าโปล็อก ที่อาศัยในทะเลแถบอลาสก้า แอเซเลราเชอรี่ เป็นผลไม้สีแดงสด พบในแถบอเมริกาใต้ มีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง สามสิบสอง เท่า โคเอนไซม์ คิว เท็น ช่วยชะลอการเสื่อมและการถูกทำลายของเซลล์ สารสกัดจากเมล็ดองุ่นและเปลือกสน มีสารช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสี ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามิน อี ห้าสิบ เท่า และวิตามินซี ยี่สิบ เท่า เสริมสร้างความแข็งแรงของโครงสร้างระหว่างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ชั้นผิวหนัง กลูตามีน เป็นสารตั้งต้นที่ใช้ในการผลิตสารกลูตาไทโอน ที่ช่วยให้ผิวเนียน ขาว ใส อย่างเป็นธรรมชาติ วิตามิน เอ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ มีความสำคัญต่อขบวนการเติบโตของผิวหนัง วิตามิน อี ช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื่น ลดการอักเสบ สามารถช่วยซ่อมแซมผิวหนัง อินูลิน สารทดแทนความหวานที่ไม่มีแคลอรี่ จึงไม่ทำให้ผู้บริโภคอ้วน ช่วยเพิ่มปริมาณแบคทีเรียชนิดดีที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ การทำงานของซันคอรัสกา ซันคอรัสกา เป็นคอลลาเจนที่สกัดจากปลาทะเลสายพันธุ์อลาสก้าโปล็อก ทำหน้าที่เป็นตัวประสานเนื้อเยื่อของผิวหนัง เชื่อมต่อด้วยอวัยวะทุกส่วนของร่างกายไว้ด้วยกัน เป็นส่วนประกอบหลักของชั้นผิวหนังถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาโปรโมชั่น หนึ่ง กล่องราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อ สี่ กล่องในราคา สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แถมฟรีทันที หนึ่ง กล่อง สุดยอดนวัตกรรมแห่งคอลลาเจนต้องซันคอรัสกา